สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องนะครับผู้ที่อยู่ในประกันสังคมที่รักทุกท่านนะครับ วันที่ 24 ธันวาคมนี้นะครับ 24 ธันวาคมนี้ 24 ธันวาคม 2566 นะครับ จะมีการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมนะครับที่สำนักงานประกันสังคมที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้นะครับถ้าท่านไม่ลงทะเบียนไว้ก็ซวยนะครับส่วนท่านที่ลงทะเบียนไว้แล้วนะครับก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของท่านนะครับ กาตัวแทนประกันสังคมของพรรคก้าวไกลนะครับทีมประกันสังคมก้าวหน้านะครับเบอร์มีทั้งหมด7คนนะครับเราต้องจำเบอร์ไปเองนะครับเพราะเขาจะไม่มีให้กานะครับเขาที่ฟังมานะคือเขาไม่มีให้กาเราต้องจำเบอร์ไปเขียนเองนะครับถ้าให้เขียนชื่อด้วยตายนะฮะจำไม่ได้นะฮะ เบอร์27ถึง33นะครับ27ถึง33นะครับจำไว้อย่างดีๆนะฮะ27ถึง33เวลาเขียนนะครับไม่ใช่เขียน2เบอร์นะฮะเขียน27 28 29 30 31 32และ33นะครับ27 28 29 30 31 32 33จำดีๆ27 28 29 30 31 32 33มีทั้งหมด7คน7คน ที่จะเป็นตัวแทนทีมประกันสังคมก้าวหน้า คนของพรรคก้าวไกลนะครับเพื่อเข้าไปตรวจสอบการทำงานของบอร์ดประกันจะเข้าไปในบอร์ดประกันสังคมเข้าไปตรวจสอบการ บริหารการเงินต่างๆนะครับของประกันสังคมนะครับที่เขาเก็บเงินจากเราไปเดือนละเกือบพันจาก ชาวประชาสังคม ชาวบ้านคนทำงานทั้งหมดนะครับที่ไม่ใช่ราชการ ที่ไม่ใช่ พ่อค้าแม่ค้านะครับคนที่อยู่ในระบบประกันสังคมคนที่อยู่ในระบบการทำงานแบบบริษัทนะครับแบบองค์กรนะครับเขาจะต้องมีประกันสังคมเราจะต้องเสียประกันสังคมเดือนละประมาณ 8% ประมาณ 800-900 นะฮะประมาณนี้ทุกคนเสียกันเท่ากันหมดส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ ถ้าเกิดรายได้น้อยอาจจะต่ำกว่านี้นะฮะก็ เงินเหล่านี้เวลาเราคลอดบุตรเวลาเกิดอุบัติเหตุเวลาเราตายเวลาเรา ชราภาพเราก็จะได้เงินคืนกลับมานะครับเวลาเราไปโรงพยาบาลรักษาเราก็ยื่นบัตรประชาชนใช้สิทธิประกันสังคมนะครับซึ่งก็ได้รับการบริการที่ไม่ค่อยดีเพราะว่าเขาได้เงินค่าหัวจาก สำนักงานประกันสังคมต่ำนะครับเห็นบอกว่าปีหนึ่ง 1,000มั้งหรือ 1,200 ประมาณนี้ไม่แน่ใจนะครับ ซึ่งมันต่ำมาก ในการรักษาต่อคนนะครับเพราะฉะนั้นการบริการการดูแลรักษายาต่างๆก็เลยได้รับมาแบบไม่ค่อยดีหรืออย่าง เบี้ยเด็กแรกเกิดหรือว่าเบี้ยชราภาพหรือว่าอุบัติเหตุต่างๆเราก็จะได้ไม่เยอะนะครับถ้าเขาตรวจสอบแบบโปร่งใสนะครับคนทำงานเข้าไปนะครับไม่มีช่องทางให้รั่วไหลนะครับบริหารการเงินระดับหลายแสนล้านอ่ะให้มันดีคิดดูนะครับว่าคน เป็นล้านอ่ะสมมติว่าล้านคนเก็บคนละพันนะครับเดือนหนึ่งพันล้านนะครับ พันล้านนะครับเดือนหนึ่งอันนี้แค่ประชาชนล้านคนนะครับ ถ้าเกิดคนประชาสังคมอาจจะมีถึง 4-5 ล้านนะครับก็เป็นปีละ 4-5 พันล้านนะครับเอ้ยเดือนละหลายพันล้าน ปีหนึ่งหลายหมื่นล้าน ประมาณนั้นนะฮะ หรือถ้าเกิดคนอยู่ในประกันสังคมถึง10 ล้านคนมันก็เป็นหมื่นล้านต่อเดือนนะครับเพราะฉะนั้นเงินก้อนขนาดนี้ถ้าบริหารดีๆนะครับ อาจจะเอามาทำอะไรได้เยอะนะครับอาจจะมาเพิ่มมูลค่านะครับ อาจจะทำให้เงินก้อนนี้มันใหญ่ขึ้นนะครับเราก็จะได้สิทธิ์ในการดูแลรักษาตัวเองมากขึ้นเราจ่ายทุกเดือนเวลาเราป่วยเวลาเราตายเวลาเราแก่เนี่ยเราก็อยากจะให้เงินของเราเนี่ยมันดูแลเราบ้างนะครับไม่ใช่เราจ่ายไป10,000จ่ายไป1,000จ่ายไป100,000หายไปหมดเลยไม่เหลืออะไรในอากาศหรือเหลือให้เราแบบ 2,000 3,000 อะไรอย่างเงี้ยมันก็น้อยนะถ้าเกิดเราได้คนที่เขาเป็นคนที่ทำงานเพื่อประชาชนจริงๆ เข้าไปตรวจสอบความโปร่งใสเข้าไปบริหารการเงินให้ดี เป็นตัวแทนของเราเข้าไปตรวจสอบผลประโยชน์ของเราอ่ะมันก็จะดีนะครับเพราะฉะนั้น24ธันวาคมเบอร์24เอ้ยโทษครับ24ธันวาคมเบอร์27 28 29 30 31 32 33นะครับไปกา ไปเขียนเบอร์เหล่านี้นะครับ7คนนะครับทีมประกันสังคมก้าวหน้านะครับ เป็นตัวแทนของเราเข้าไปในบอร์ดประกันสังคมนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับฟังสวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ24ธันวากา27ถึง33นะครับขอบคุณครับ